กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะขอมาพูดถึงลุงพลกับคุณอัจฉริยะกันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่มีข่าวว่าคุณอัจฉริยะไล่ฟ้องลุงพลในข้อหาต่างๆ มากมาย และล่าสุดนะครับ ก็คือกรณีพระพุทธชินราช มีคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่า คุณอัจฉริยะนะครับ มีความแค้นอะไรกับลุงพลนักหนา ถึงได้มีการตามจี้ตามจิกในคดีต่างๆ กับลุงพล ซึ่งคุณอัจฉริยะก็ได้บอกนะครับว่า เรื่องนี้เป็นงานล้วนๆ ไม่มีความแค้นส่วนตัวแต่ประการใด และลุงพลเอง เขาก็เคยฟ้องคุณอัจฉริยะมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ลุงพลเขาดังใหม่ๆ และก็ใช้ทนายความระดับซูเปอร์สตาร์ โดยหมอปลานะครับเป็นคนแนะนำซูเปอร์สตาร์เมืองไทยคือทนายตั้ม ถ้าคุณอัจฉริยะจะล้างแค้นลุงพลได้อีกหลายคดี และคุณอัจฉริยะก็ยังได้บอกอีกนะครับว่า ขอเวลาอีกไม่นาน ไม่เกิน 15 กุมภาแน่นอน ปิดตำนานกกอกสักที เพราะมันนานมากเกินแล้ว คนที่เป็นคนร้ายเขาทรมานยิ่งกว่าเรา เขาต้องไปทำบุญบ่อยๆ เขาต้องไปทำบุญที่วัด ในใจเขาร้อนรุ่มหมดแล้วนะตอนนี้ เขาเครียดไม่รู้จะทำยังไง ก็ต้องไปหาพระ ซึ่งเท่ากับว่าทุกเรื่องที่เป็นคดีคุณอัจฉริยะบอกแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องของงานล้วนๆ ไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวแต่อย่างใด อันนี้เพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ และคุณอัจฉริยะก็ย้ำอีกนะครับว่า ภายใน 15 กุมภานี้แน่นอน คนร้ายอาจจะมีมากกว่า 1 คนก็ได้ และส่วนเรื่องราวของลุงพลนะครับ เมื่อวันก่อนลุงพลเองนะครับ ก็กลับบ้านไปหาพ่อกับแม่นะครับ ในวันที่รู้สึกแย่จากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น การกลับไปหาพ่อกับแม่นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราสบายใจขึ้น ซึ่งลุงพลก็พบกับพ่อผ่อง แล้วก็ให้พรนะครับให้มีความสุข อย่าไปคิดมากกับเรื่องราวต่างๆ และลุงพลก็ได้ไปแวะถ้ำนาคานะครับ เพื่อท่องเที่ยวพักผ่อนถ้ำนาคาภูลังกา บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ แล้วก็ไปกราบไหว้ขอบารมีจากถ้ำนาคาพญานาค ขอพรว่าให้ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆ ที่ถาโถมเข้ามาในขณะนี้ให้ผ่านไปได้ด้วยดี สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าลุงพลเองเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่ได้ทำความชั่ว ไม่ได้ทำร้ายน้องชมพู่จริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ย่อมคุ้มครองลุงพลแน่นอน แต่ถ้าผิดก็ต้องยอมรับผิดรับโทษกันไปนะครับ ก็ขอเอาใจช่วยลุงพลด้วยละกัน และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครั บ